โอ้กว่าจะได้หอยเป็นตัวตัวนี่ยากนะเนี่ย เจอไหมนี่เจอแล้ว
ตายพี่
เอาหอยตายอากมันแข็งมากอะ่ะแล้วแล้วเขาย่ำลงไปครับ เนี่ยฮะ คือถ้าจังหวะสามช่ามานี่ได้เลยใช่ไหม วู
เดี๋ยว้
นี่ เห็นไหมผมได้แล้วอ๋อมันมันโผล่รูออกมา อ่ะอ่ะแง้มมันนี่ โอ้โหนี่เห็นไหม สุดยอดครับคุณผู้ชมอันนี้มือมือล้วงหอยเบลล้างมือยัง
ล้างแล้วครับ
ล้างแล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขณะนี้เรากำลังจะออกเดินทางกันแล้วนะครับ
ไปครับ
เราจะไปที่ไหนกันพานเบลเราจะไปที่ไหนกัน วันนี้เราจะไปหาหอยครับ จับหอยครับอันนี้มือมือล้วงหอยเบลล้างมือยัง
ล้างแล้วครับ
ล้างแล้ว ไปครับคุณผู้ชมครับ พี่โจแอนมีหอยตรงไหนชุมๆบ้างหรือเปล่าครับอันนี้เราเราถามนะฮะ
ไม่เจอเลยครับ
นานเห็นไหมเขากักหมายครับคุณผู้ชมเขากักหมาย
โอ้ยผมไม่ชอบเก็บหอย
เก็บหอยไว้กินเองอะ
<laughs> ไปครับคุณผู้ชมออกไปครับ ลุย เอาครับคุณผู้ชมครับ ในที่สุดเราก็เจอหมายแล้วนะครับ หมายต้องเป็นหมายแถวนี้ครับ เบลเบลมองหาอะไรหอยมันอยู่ในน้ำนะแล้ว
ผมมองหาที่ที่เรือเอาเรือเข้าครับ
อ๋อมองหาเที่ยวเรือเข้า
ครับ
อ๋อมองหาเที่ยวเรือเข้าครับ มองหาเที่ยวเรือเข้าครับ ตอนนี้อ่าเราเราได้ที่กันแล้วครับได้ที่กันแล้วนะครับ น่าจะอยู่เวิ้งแถวๆนี้ครับ เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กัน นี่ครับ เบลในเนี้ยเบลหลับตาเนี่ยรู้ที่ไหมว่าอยู่ตรงไหนถ้าเราลืมตาขึ้นมาสักที่หนึ่งเอาเบลไปทิ้งไว้เงี้ย จะจำได้ไหม
น่าจะจำได้เป็นบางทีครับ
<laughs> น่าจะจำได้ คือคือถ้าเกิดว่าอ่าปิดตาใช่ไหมขับเรือไปประมาณสักยี่สิบนาทีแล้วเอาเอาเบลเนี่ยเข้าไปซุกไว้อะ
ครับ
เบลคิดว่าเบลกลับถูกไหม
ถูก ถูกอยู่แล้วครับ
โอ้ไอ้กลับกลับเนี่ยกลับได้แต่จำได้ไหมว่าเออมันอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยจำได้ไหม
ก็อยู่ ได้ครับ
หรือไม่มั่นใจ
ก็มันก็จำได้นะพี่
จำได้ใช่ไหมจำได้ครับจำได้
ได้ กลางๆร่องอย่างนี้ก็มีครับ
โอ้กลางๆก็มี
มันอยู่ทั่ว
อืม
แต่ที่แข็งเกินมันจะไม่มีอะ
อ๋อถ้าเกิดว่าแข็งเกินก็จะไม่มี
ครับ
เห็นครับคุณผู้ชมมันเหมือนมีเราเจอหอยอะครับ มันอยู่บนผิวดินหรือว่าอยู่ในโคลน
มันจะฝังตัวลงไปหน่อยแล้วโผล่ปากมานิดนึง
อ้าวแล้วที่นอนใคร <laughs> เบลกลางคืนมาเบลเจอที่นอนอย่างเงี้ย เคยเจอไหม
เจอครับโอ้ยอันนี้ผมเจอประจำ
อ๋อที่นอนอย่างเงี้ยเจอประจำ
ครับ
เออ <laughs> โอเคขอผ่านหน่อยนะครับขอผ่านหน่อยนะครับ ขอผ่าน อ่ะอ่ะ ข้างหลังครับ ขอผ่านหน่อยครับขอผ่านหน่อยครับมีที่นอนด้วยครับ
เนี่ยผมพอหาได้อยู่
เบลทำไงครับ เมื่อมาถึงครับ
ไปพี่ลุยลุย
เอ้าลุยแล้วเหรอ
ลุยเลย
เอาแล้ว
ให้ผมเอา
เอาครับโอ้โห ทิมตุด เอาเบลใช้ย่ำเอาเลยเหรอ
ครับแต่น้ำยังไม่แห้งเลย
อ๋อน้ำยังไม่แห้งก็ใช้ย่ำเอานะครับอ่ะ
เนี่ยวนนู่นนะไอ้นี่แหละ
เอาอ่ะโอ้ยทิมโอ้ย โอ้ยมันทิมขา
รออีกแล้ว
โอ้ย
รออีกแล้ว
โอ้ยมันทิมขาครับคุณผู้ชมมันย่ำได้ยังไงวะ
เนี่ยมันทำไปเรื่อย
คือ คือมันมีตออ่ะแล้วแล้วแกย่ำตอได้ยังไงอ่ะ มันมีตอครับ
ๆผมชินแล้ว
คุณผู้ชม มันมีตออ่ะเขาใช้ย่ำเอาครับ
ผมเจ็บเลย
โอ้กว่าจะได้หอยเป็นตัวตัวนี่ยากนะเนี่ย
นี่ไง
เจอไหมนี่เจอแล้ว
ตายสิ
เอาหอยตาย
ไปตาย
โอ้มันมันมันต้องย่ำมันใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห ยากนะ คุณผู้ชมกว่าจะได้หอยแต่ละตัวมันไม่
ไม่ง่ายเลย
ง่ายนะ โอ้ย
เนี่ย
นี่เจอแล้วนี่ไหม โอ้โหอย่างงามอย่างงาม โอ้โห มันต้องย่ำยังไงผมจะได้สักตัวไหมเนี่ย
เจ็บพี่ลากไอ้นี่มันแข็ง
เออรากมันแข็งมากอะแล้วแล้วเขาย่ำลงไปครับ เนี่ยฮะ คือถ้าจังหวะสามช่ามานี่ได้เลยใช่ไหม
<laughs>
นี่ครับได้แล้วหนึ่งตัวนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเป็นเล่นไปเป็นเล่นไปคุณผู้ชมนี่ดีเจไก่เป็นไง
พกแล้วพี่เดี๋ยว
<laughs> นี่ เห็นไหมผมได้แล้วโอ้อันนี้มันก็อยู่บนพื้นดินเลยใช่ไหม
ครับบางตัวมันก็โผล่มา
โอ้นี่เห็นไหมเออเอาครับ
<laughs>
ได้นะผมได้นะผมได้นะ เป็นเล่นไปผมได้แล้วนะครับ ไม่เสียแล้วนะครับ เออไม่ธรรมดาฮะดีเจไก่ได้แล้วนะครับคุณผู้ชม โอ้โห เฮ้ยนี่ตัวหนึ่งบนผิวดินเลยเนี่ย ใช่ไหม
ไหนพี่ ตายครับ
ฮะ
มันตาย
อ๋อมันตาย เฮ้ยมันเหมือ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 นผมจะเหยียบนะเหมือนผมจะเหยียบดิ ใช่ไหมไม่ใช่ครับ มันเหมือนเหมือนไง แต่มันไม่ใช่ครับมันเป็นกิ่งไม้ครับ โอ้โห กว่าจะได้หอยนอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมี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 เจอตัวหนึ่ง โอ้ ไม่ใช่อีกแล้ว กิ่งไม้ครับ โอ้โหโอ้ยเพิ่งจะได้สามตัวครับคุณผู้ชม ย่ำกันเข้าไปครับย่ำกันเข้าไปครับ และไอ้สิ่งที่ย่ำนะผมบอกให้เจ็บด้วยนะ โอ้ได้แล้วครับโอ้
ตายอีกแล้ว
โอ้โอ้มันตาย
ตายครับ
โอ้ลากไม้ทั้งนั้นที่ย่ำลงไปผมบอกให้เจ็บครับ <laughs> เจ็บที่หายเลย โอ้ยเจ็บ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 
ตัวมันเนี่ย
อะไร
โผล่ปากมันนะพี่
ปูหรือว่าหอย
หอยครับ
หอยโอ้โหมันโผล่ปากเลย
ดูว่า
โอ้ย ไปไม่ได้มันเจ็บโอ้ย ร้องลั่นป่า โอ้ย ไหนดูมันโผล่
เนี่ย
หอยอะไร
หอยปอบครับเนี่ย
อ๋อมันมันโผล่รูออกมา
เนี่ย
อ่ะอ่ะแง้มมันนี่ โอ้โหนี่มา สุดยอดครับคุณผู้ชมอ่ะสี่ตัวแล้วครับสี่ตัวแล้ว โอ้โหมันเดินไม่ได้อ่ะ โอ้เจ็บขา เจ็บมากครับคุณผู้ชมฮะแล้วมันต้องขยี้ด้วยอ่ะ เพื่อจะให้ถึงหอยมันอยู่ใต้ดินครับ เนี่ยแล้วแล้วมันมีหนามทั้งนั้นเลย โอ้ย โอ้โห จะได้หอยไหมเนี่ย โอ้โหกินอ่ะโคตรง่ายผมบอกให้นะ กินเนี่ยเอาใส่ปากได้แล้วใช่ไหมเบล เอาใส่ปากก็กินได้แล้วครับ คุณผู้ชมครับดู ดูเขาเดินหาหอยกันอย่างเงี้ยครับ โอ้โหสุดจริงๆครับ หอยไม่ได้หาง่ายๆนะครับ โอ้ โลละสี่สิบบาทก็จริงครับแต่มันไม่ได้หาง่ายเลยนะครับ โอ้โห จะไปหาที่ไหนกันนะ ใช่หรือเปล่า <laughs> เรียบร้อยเสร็จเราเสร็จเรา นี่ต้องแบบนี้ ต้องแบบนี้มา สุดยอดเจอจนได้ครับคุณผู้ชมให้รู้จักซะบ้าง อืมค่อยๆเดินไปครับ มันต้องขยันเหยียบใช่ไหมเบลใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ครับเบลได้ครับเนี่ยมันต้องขยันเหยียบครับ ถ้าไม่ขยันเหยียบอ่ะคือก็จะไม่รู้เลยว่ามันอยู่ตรงไหนนะฮะ ต้องขยันเหยียบนะฮะ เหยียบลงไปถ้าเจอถ้าเจอเนี่ย ขยันเหยียบครับเหยียบอ่ะ เหยียบถ้าเกิดว่าเหยียบเจอเจอหอยปุ๊บเนี่ยมัน มันจะสัมผัสได้เลยว่ามันไม่ใช่รากไม้ครับ มันเหมือนเราเหยียบอ่ากะลามะพร้าว นูนๆนะครับ
ไม่ใช่เลย คล้ายๆกัน
มาได้อีกแล้วครับได้อีกแล้วครับมาเริ่มแม่นขึ้นครับ เอ่อประสาทสัมผัสผมก็เริ่มดีขึ้นนะ เพราะว่าเริ่มไม่ค่อยเจ็บเหมือนตอนแรกครับเมื่อกี้ยังเจ็บอยู่ครับตอนนี้เริ่ม เริ่มพอจะคุ้นชิน ดูครับดูพานเบลครับขย่ำ โอ้โห กว่าจะได้
หาดาบ
หอยสักตัวหนึ่งนะครับ ตัวหนึ่งอยู่ที่ประมาณห้าบาทครับโอ้โห เหยียบย่ำลงไปบนหนามครับ นี่ครับได้ตัวหนึ่งครับนี่ครับพานเบลได้อีกตัวแล้วครับ นี่ครับ โอ้โห ผมเตรียมกะว่าจะได้สักสามกระเป๋งครับตอนนี้ถอดใจแล้วครับ
หาสามกระป๋องต้องมาตอนเช้า
ผมดูเอาแล้วกันฮะแค่เวลาเดิน ยังยากครับ แล้วเราต้องเหยียบต้องย่ำ ต้องเหยียบต้องย่ำให้รู้ว่าหอยมันอยู่ตรงไหน โอ้โหมันหินกว่าเนี่ยคุณผู้ชมดูครับมันมีแต่ตอทางนั้นครับ มีแต่ตออ่ะ แล้วเราต้องเหยียบเพื่อให้มันทะลุตอลงไป หอยมันอยู่ใต้ดินครับ หอยมันไม่ได้ขึ้นมาทักทายเราอยู่ข้างบนนะฉันอยู่ตรงนี้มาจับฉันไม่มีครับ ไม่มีฮะไม่มีหอยตัวไหนมาร้องเรียกเราให้ไปจับนะครับ มันอยู่ของมันใต้ดินนะครับ <laughs> ใครอยากจะกินก็ต้องไปลงไปไปหามันข้างล่างอะครับนี่ครับเบลมาครับตามหลังมาแล้วครับโอ้เด็กๆครับตามเดินช้าครับ สู้ผมไม่ได้ผม <laughs> ย่องครับ <laughs> ย่องครับ โอ้โห ย่องเลยครับ ตอนนี้ไม่ไม่ได้สักตัวหนึ่ง ไม่มีเลยครับ แล้วที่สำคัญมันมียุงด้วยนะในเนี้ย มันมียุงด้วยครับคุณผู้ชม เบลทางเนี้ยมันมันเหยียบแล้วมันไม่ลงอ่ะ ถ้ามันเหยียบแล้วมันไม่ลงดินมันจะแข็งแข็งใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อย่างนี้หอยมันก็จะไม่ชอบอ่ะดิ
บางทีมันก็อยู่ครับมันเป็นน้อยกว่าที่อ่อน
เออมันต้องอยู่ตรงที่อ่อนๆอ่ะ ผมเริ่มรู้แล้วครับเพราะว่าเหยียบลงไปเนี่ย มันเหยียบไม่ลงไงเพราะเหยียบไม่ลงหอยมันก็ มันต้องนอนอยู่ข้างบนครับเพราะฉะนั้นหอยมันจะชอบพื้นที่นิ่มๆครับ ย่ำจนทาอ้อโอ้ย เจ็บโคตรฮะ เหยียบไปครับ เหยียบไปครับโอ้ เจ็บ <coughs> เวลาที่เหยียบลงไปนี่โอ้โหเนื้ออ่อนๆนะครับ <laughs> ส่วนพานเบลเขาถอดรองเท้าทุกวันครับเดินเหยียบทุกวัน จนเขามี <laughs> เขาเรียกว่ามันมันสร้าง <laughs> สร้างรองเท้าสำรองในผิวหนังได้แล้วครับนะตรงฝ่าเท้า มาครับพานเบลครับโอ้โห เรากะว่าจะเอากันสามกระเป่งครับตัวมันเล็กไปหรอ
เคยได้ครับแต่ว่ามันตาย
อืม นะครับ ได้แล้วครับคุณผู้ชมครับนี่มาก็พอกินครับพอกินครับ พอกินนะฮะ แต่ไม่พอแบ่งนะครับ <laughs> พอกินแต่ไม่พอแบ่งนะครับทำความสะอาดแล้วครับขึ้นมาแล้วครับโอ้โห
ยุงเริ่มมาแล้ว
ยุงมาครับยุงมาครับแขนลายทั้งตัวแล้วครับตอนนี้ ครับยุงมาครับโอ้โห มีบาดแผลร่องรอยอะไรบ้างหรือเปล่า <laughs> โอ้โห นี่ครับ อือหือ สุดจริงๆครับ พรานเบลครับนักล่าแห่งป่าโกงกาง คอก อ๋อมันก็จะเริ่มชินใหม่ๆเนี่ยเพราะว่าเวลาส่องเข้ามาเนี่ยทุกอย่างมันมืดหมดเลยยิ่งกลางคืนอ่ะมันไม่มีแสงด้วยใช่ไหม
ได้ยินเสียงอะไรหน่อยก็ขนลุกสู้แล้วพี่
ทุก อะไรนะ
ได้ยินเสียงอะไรหน่อยก็ขนลุกสู้แล้ว
ได้ยินเสียงก็ขนลุกเลย <laughs> มันหากินได้ยังไงวะ
ชินไปหมดแล้วพี่
อ๋อเดี๋ยวนี้ชินแล้วไหมชินแล้วไหม
ครับ
อืมเดี๋ยวนี้ชินแล้วครับเพราะว่ามันในในป่าเนี่ยมันมันก็มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กของมันตลอดเวลาเลยใช่ไหม
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือว่ากลางคืนไอ้เสียงที่
<laughs> เสียงเนี่ย
นั่นนั่นคือเสียงอะไรครับ
น่าจะเป็นกั้งครับ
อ๋อเป็นกั้ง
ครับ
กั้งมันดีดกั้งมันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ เวลา
โอเคนะครับคุณผู้ชมวันนี้ก็น่าจะ ทำให้คุณผู้ชมเห็นแล้วนะครับว่าการที่จะหา ของบางครั้งมันก็ไม่ใช่หาง่ายๆมันอยู่ที่ความมนะพยายามแล้วก็อดทนนั่นเองนะครับอดทนมนะพยายามแล้วก็อดออมนะที่สำคัญพานเบลขยันมากๆครับนี่ครับเจ้าพานเบลครับสู้ครับนี่มันสุดยอดจริงๆครับ พานเบลครับนักล่าแห่งป่าโกงกาง